สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะมาทำขนมเจ้าตัวนี้กันค่ะ เป็น ช็อกโกแลตรูปหมานะคะ แล้วก็มีมงกุฎด้วยน่ารักมากๆเลย โอเค แล้วก็นี่จะเป็นวิธีการขั้นตอนต่างๆนะคะ ที่ให้ทำนะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาแกะกันก่อนเนาะ ชวิง แล้วข้างในก็จะเป็น อุ้ยน่ารักจังเลย โอเค หมดแล้วค่ะ หรือเปล่า เฮ้ย โอเค หมดแล้ว <laughs> นึกว่ามีอะไรอีก โอเค ด้านในก็จะเป็นอันนี้นะคะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเขาให้หักแบบนี้ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ เป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้ ไม่โฟกัสเบย โอเคค่ะ เป็นคล้ายๆวงๆนะ สีเหลืองๆ แล้วก็จะเป็นอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบฐานรองเนาะ ให้เป็นช็อกโกแลตตรงนี้ แล้วก็นี่จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ ที่ให้เอาไปละลายในไมโครเวฟ แล้วนี้จะเป็นแบบ เม็ดๆให้วางๆเรียงตามอันนี้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อ๋อ เรารู้แล้วอันนี้คืออะไร มันคือที่ให้คีบอันนี้นะคะ ลงไปใน พวกนี้นะ โอเค มาเริ่มแกะอันนี้กันก่อนดีกว่า แล้วเขาให้เอาไปวางไว้ในไหน ในนี้ อาจจะลำบากนิดนึง นี่คีบแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปวางเรียงตามล็อกแบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ปรับลงมาหน่อยดีกว่า โอเค ก็คีบไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเต็มทั้งหมดนะ เนี่ย วางลงไป โอเค ก็เดี๋ยวเต็มทั้งหมดแล้วมาเจอกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็วางลูกกลมๆเสร็จเรียบร้อยหมดทุกช่องแล้วนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราต้องไปละลายช็อกโกแลตกันเนาะในไมโครเวฟ โอเค เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ จากที่ดูแล้วก็น่าจะต้องทำเป็น2ถ้วยนะคะ 2แก้วก็คือละลายช็อกโกแลตไปอันนี้นะ แล้วก็ละลายอันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันดีกว่าเนาะ ช็อกโกแลต อุ้ยหอมมากเลย นี่จะเป็นแบบนี้ เป็นช็อกโกแลตเลย น่ากิน เราจะใส่ลงไปในแก้วอันนี้ก่อนเนาะ เย่แล้วก็เข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 1 นาทีนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวใส่อันนี้ด้วยดีกว่า นี่ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เป็นแบบกลมๆ น่าจะเป็นช็อกโกแลตสีเหลือง ไว้ให้ตกแต่งอะไรประมาณนั้นเนาะ กลิ่นแบบหมากฝรั่งอ่ะ มันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ลงไปเลย เย่โอเคค่ะ ก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปเวฟกันเลย
เอาเข้าไปพร้อมกัน2อันเลยได้ไหม <laughs> นี่นะ ก็ ปรับเป็นประมาณนี้นะคะ 1 นาที
นี่1 นาที ใกล้ได้แล้ว เย้ มาดูหน้าตาสิ เฮ้ยทำไมมันยังไม่ละลายอ่ะ เฮ้ยแต่มันก็เริ่มละลายแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราขอไปคนก่อนนะได้อยู่นะ
นี่ไง
นี่มันก็ละลายเป็นช็อกโกแลตแล้ว แล้วก็นี้เป็นสีเหลืองๆนะคะ แล้วเราต้องนำมา เทใส่พวกนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เริ่มจากช็อกโกแลตก่อน ตัก แล้วก็มาใส่ในนี้ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มเลย เย้ ได้แล้วช่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ช็อกโกแลตน่ากิน
นี่ค่ะก็ไว้ในช่องฟรีซ1 ชั่วโมงมาเจอกันนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ โอเค ก็สภาพตอนนี้อาจจะยังดูไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาแคะออกกันดีกว่าเนาะ ทำไงดีอะ อุ้ยแตก ตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ย อันนี้ เดี๋ยวขอไปแคะก่อนนะ เราทำได้ออกมาในสภาพนี้อ่ะ มันแตกอ่ะ โอเค เท่านี้ก็น่าจะพอไปวัดไปวาได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย
What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say.